มีเรื่องจะเล่าสู่กันฟัง เป็นประสบการณ์ในการที่เราไปเช่าคอนโดที่หนึ่ง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม คือคอนโดที่ไปเช่าเนี่ย อยู่กรุงเทพ อยู่แถวแถวสำโรงแบริ่ง อยู่แบริ่ง สำโรงแบริ่ง สมุทรปราการ คือเราอะไปทำความสะอาดคอนโดก่อนที่จะคืนคอนโดใช่ไหม เสร็จแล้วคอนโดเนี้ยคนที่เช่าอยู่ก็คือลูกชาย ตอนที่วันที่ออกเนี่ยเราก็บอกคือทุกอย่างก็ตามระเบียบหมดเลยเนาะ แล้วก็ออกก่อนที่เราจะออกเนี่ยเราก็บอกเขาแล้ว1 เดือนใช่ไหมล่วงหน้า แต่ว่าแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยแบบสะอาดมาก เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนไปทำเอง ตอนแรกเนี่ยลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำ เพราะว่าจ้างเขาก็500 บาท เราก็เห็นว่าห้องมันเล็กๆใช่ไหม เราก็ทำความสะอาดเอง เราก็ทำเสร็จเรียบร้อย คือเรารับรองได้ว่าฝีมือเราเนี่ยสะอาดเนียบมาก แล้วก็บอกคืนห้องเขา ปัญหาก็คือว่าเขาบอกว่าห้องเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นพาเลทใช่ไหม แล้วน้ำมันเหมือนกับแบบว่าน้ำมันอาจจะแบบ ก็คือไม่รู้ว่าน้ำในห้องน้ำมันรั่วหรือยังไงอะไร แล้วเขาก็บอกว่าผู้เช่าเนี่ยไม่ได้แจ้ง มันก็มีการคือพาเลทเนี่ยถ้ามันโดนน้ำมันก็จะมีการแบบเหมือนกับแบบ มันก็จะอาจจะแบบผิดรูปนิดนึง เขาก็แจ้งมาว่าให้เราเนี่ยซ่อม ทีนี้เนื่องจากว่าห้องเขาเนี่ยมันประมาณ 20 กว่าตารางเมตรเนาะ เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ซ่อมก็คือเขาอาจจะต้องให้เราซ่อมทั้งห้องเลย แม้กระทั่งส่วนที่มันไม่ได้เป็น เพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็ accept อะเราก็ยอมรับ เพราะว่ามันจะให้คือลายเดิมอะมันไม่มีเพราะว่ามันนานแล้วใช่ไหม ถ้ามันมีลายเดิมเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่มันเสียหาย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือเปลี่ยนทั้งห้องก็ประมาณ 20,000 บาท ให้ช่างไปทำแค่นั้นไม่พอเขาก็บอกว่าเขาก็มีส่วนที่เป็นซิงค์ใต้ซิงค์เนี่ยคือก๊อกน้ำเขาเนี่ยมันหยดตั้งแต่ก่อนที่ลูกชายจะเข้าไปอยู่ แต่ความผิดของเราก็คือเข้าไปอยู่แล้วไม่ได้แจ้ง เขาก็ให้เราซ่อมในส่วนนั้นเพิ่มเติม เขาให้ช่างของเขามาตีราคา โดยที่เขาแบบ คือเขาไม่ได้ซ่อมเฉพาะส่วนที่มันเสียหายไง เขาก็ซ่อมทั้งหมดที่เขาอยากจะตีราคา ทีนี้เงินมัดจำที่อยู่ที่เขาเนี่ย เขาก็แบบ คือเข้าใจนะ เราอะเข้าใจในส่วนของคนเป็นเจ้าของห้องเนาะว่าเขาอะจะต้องแบบ คือเหมือนแบบ อันเนี้ยคือเราเข้าใจว่าเขาจะต้องทำ คือเขาต้องการทำของเขาให้ดีอะ เราก็โอเค ตอนแรกเราก็จะเอาช่างไปทำ เขาก็หาช่างของเขามาตีราคา เขาก็ทำบางส่วนที่มันไม่ควรจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าตอนแรกที่ให้ช่างไปทำพื้นพาเลทเนี่ย เราก็ช่างก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเฉพาะส่วนข้างล่าง คือแผ่นข้างล่างที่มันตรงกับก๊อกที่มันหยดลงไปอ่ะ ก็มันก็เป็นคล้ายๆเป็นไม้ชันอ้อยเนาะ มันก็จะมีบ้าง เราก็บอกว่าเออ งั้นก็เปลี่ยนเฉพาะแผ่นนั้น ซึ่งเปลี่ยนเฉพาะแผ่นนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดที่เขาตีราคามา เขาก็ตีราคามา <coughs> เราก็แบบ เราอยากจบแล้วอะเพราะว่าเรื่องเนี้ย มันตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว เสร็จแล้วพอ นี่มันก็ล่วงเลยมา 3 เดือนแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากจะแบบให้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในหัวเยอะมาก เราก็อยากจะ delete เรื่องต่างๆออกไปให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย เขาก็ตีราคามาเสร็จ เขาก็ แล้วเราไม่รู้ว่า มันมีค่าน้ำซึ่งลูกชายไม่ได้จ่าย อีก1,000 กว่าบาท ก็โอเค ก็จ่ายไป1,000 กว่าบาท มันก็หลายเดือน มันก็หลายเดือน เราก็ accept ว่า เขาอะ คิดค่าประเมินราคาไอ้ส่วนที่เป็นครัวที่เขาจะต้องทำ คือถ้าเราช่างไปเนี่ย ก็ไม่น่าจะไม่เกินประมาณ 3,000 เพราะว่ามันคือนี่ค่าช่างค่าแรงค่าของนะ แต่เขาตีมา 6,000 โอเค เราไม่อยากจะมีปัญหาเราก็จบไป ค่าน้ำอีก1,000 กว่าบาท มันไม่ได้จบแค่นั้น จริงๆเรา accept แค่นี้แล้ว เพราะเรายอมรับว่าเราอยากจบแล้วอะไรเงี้ย แต่เขาไม่จบ เขาก็บอกว่ามีค่าทำความสะอาดอีก มีค่าล้างแอร์อีก เรา ก็รู้สึกว่ามันสุดแล้วสำหรับเราว่า โอ้ยเราจ่ายให้คุณเนี่ยแบบเต็มที่แล้ว แล้วค่าทำความสะอาดเนี่ย คุณเองก็เป็นคนที่ยอมรับแล้วว่า ตอนแรกที่โทรมาหาบอกว่าตอนรับห้องตอนที่เราคืนห้องบอกว่า เออทำความสะอาดห้องดีมาก ไม่แบบสะอาดเนียบมาก เขาเป็นคนพูดเอง เพราะเราบอกเราเป็นคนไปทำ แล้วเขาก็บอกว่ามีค่าล้างแอร์อีก เราก็แบบว่าเหมือนกับแบบ โหไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วคุณแบบเยอะเกินแล้ว เราถอยให้คุณเราให้คุณจนสุดแล้วก็ยังไม่โอเคอีกยังจะแบบ แล้วค่าล้างแอร์ก็เลยถามเขาบอกว่า คุณแจ้งผู้เช่าก่อนเข้าอยู่หรือเปล่าว่าก่อนออกเนี่ยต้องล้างแอร์ให้ แล้วมันไม่มีในสัญญา เราจ่ายค่าหอให้คุณค่าห้องคุณทุกเดือนไม่เคย late เลย ตรงเวลาเป๊ะ ไม่มีการที่แบบ คือแบบเรารู้ด้วยว่าการตีราคาของเขาเนี่ยมันตี over แล้วเราก็พยายามที่จะพูดกับเขาต่อรองกับเขาแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ยอมไม่ให้เราเลย เราก็ไม่ไหวแล้วเราก็เลยพูดว่า คุณยอมรับในการคืนห้องแล้วว่าห้องสะอาด 2ค่าแอร์ล้างแอร์คุณไม่ได้แจ้งก่อนคุณมีสิทธิ์อะไรที่มาเก็บเรา ก็ส่งข้อความไป เขาก็ accept โอเค แต่สุดท้าย รู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น เขาก็หาข้อที่จะต้องให้เราจ่ายตังค์คือเงินประกันเนี่ยเขาพยายามใช้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยคือคืนให้เราน้อยที่สุด เขาก็บอกว่า คือเขารับห้องเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกนะ แล้วเขาตีราคามาเนี่ย 25,000 ในการซ่อมพื้นห้องซ่อมห้องเขาทั้งหมด วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เราตัดสินใจพลาดมากคือถ้าเราโอนเงินไปให้เนี่ย ก็จบแล้วเราจะไม่ให้อีกแล้วเพราะหลังจากนั้นที่คุยกันแต่พลาดตรงที่ว่าเราอ่ะ คิดว่าเราจะเอาช่างไปทำเองซึ่งมันถูกกว่าที่เขาตีราคามาแต่สุดท้ายเขาบอกว่า เราคืนห้องเขาตั้งแต่วันที่30พฤศจิกา วันนั้นจนถึงวันนี้จนกระทั่งเมื่อวานเขาบอกว่า เราบอกว่าค่าทำความสะอาดเราไม่จ่ายเพราะเราทำให้แล้วค่าล้างแอร์คุณไม่ได้แจ้งเราก็ไม่จ่าย มันทำความสะอาด500ล้างแอร์600ก็คือ 1,100 เขาหาข้อที่จะเอาเงินจนได้ก็คือ เขาบอกว่าอุปกรณ์ในห้องน้ำจะต้องเปลี่ยนใหม่ ซึ่ง คือเรางงมากเนื่องจากว่า คุณรับห้องไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกา แล้วอุปกรณ์ในห้องน้ำไม่มีอะไรเสียค่ะคุณฝักบัวก็คืออันเดิมที่ใช้ตั้งแต่วันที่เราเข้าไปอยู่ มันไม่มีอะไรเสียหาย แค่ว่ามันผ่านการใช้งานซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แล้วท่อน้ำที่ว่ามันรั่ว มันไม่ได้เสียแค่ซีล ปักไอ้ตรงไอ้ท่อชำระที่มันเป็นท่อแยกกันสามทางใช่ไหม แค่มันหลุดออกมาคุณก็เอายางใส่แล้วก็หมุนเข้าไปมันก็คือใช้ได้ปกติคือดิฉันไปทำความสะอาดห้องน้ำเองดิฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำเขาหาจนกระทั่งว่าเขาต้องเปลี่ยนฝักบัวเปลี่ยนอุปกรณ์ในห้องน้ำอีกประมาณ500กว่าบาทสุดท้ายคือจะเอาเงินให้ได้ ดิฉันมีความรู้สึกว่า เข้าใจคนเป็นเจ้าของห้อง แต่ดิฉันทำให้คุณเนี่ยพื้นห้องทั้งหมดสะอาดเลี่ยม ครัวทั้งหมดคุณจะเอาของใหม่ทั้งหมด ดิฉันก็ยอมให้ แต่ดิฉันไม่เข้าใจว่า คุณจะเคี่ยวอะไรกับดิฉันนักหนา คือนี่คือความรู้สึกที่แย่มากๆที่เจอเจ้าของห้องที่แบบ คือแบบ ไม่มีคำว่า แบบ เขาให้เราขนาดนี้แล้วไอ้แค่ 400-500 ซึ่ง ดิฉันไปดูเองไปทำเอง วันที่ไปทำความสะอาดห้องน้ำ ฝักบัวมันก็คืออันเดิมที่คุณให้มาตอนที่เราเข้าอยู่ คือคุณจะเอาของใหม่คุณก็เลยแบบ ดิฉันก็แบบ คือที่ยอม อยากจบอะ แต่ความรู้สึกคือแย่กับมนุษย์แบบนี้มากๆว่า คุณเป็นคนที่อยู่ในสังคมแล้วคุณจะเอาอย่างเดียวคุณไม่เคยคิดจะให้เลย ดิฉันก็เลยรู้สึกแบบ ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง เราอะ พยายามที่จะเป็น ผู้ให้โดยที่เราไม่ต่อรองอะไรนะ เคยต่อรองกับเขานะ ลองดูว่าเขาอะ จะว่ายังไงเขาบอกเขาอะเสียเวลาเสียน้ำมันในการที่จะต้องมาดู เราอะขับรถไปจากชลบุรีกรุงเทพ ไปทำความสะอาดห้องไปเก็บห้องให้เขาให้เรียบร้อยโดยใช้แรงเราทั้งน้ำมันรถทั้งค่าแรงเรา แต่คุณไม่มี คือคุณไม่มีน้ำใจให้เราเลยแม้แต่นิดเดียวที่หยิบยื่นให้ที่ให้ความรู้สึกที่ว่า เราเป็นผู้เช่าที่ดีนะ เราแบบ จ่ายค่าเช่าคุณตรงนะเราไม่ได้ต่อรองอะไรคุณเยอะแยะแต่ว่าคุณแบบ คือเราถอยจนสุดจนแล้วอ่ะคุณก็ไม่มีแบบ ไม่มีอารมณ์อร่วยเลยคุณเป็นคนที่แบบ คือเป็นคนที่สุดที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเจอมา ก็เลยแบบ อันนี้คืออัดอั้นอยากรู้อยากระบายอยากบอกตัวเองว่า ถ้าเจอคนแบบนี้จริงๆเราต้องขอบคุณนะ ขอบคุณที่ทำให้เราอะได้รู้ว่า มนุษย์แบบนี้ ทำให้เราต้องกลับมา ดูใจตัวเองว่า เราแข็งแกร่งขนาดไหนที่เราจะผ่านมนุษย์แบบนี้ไปได้ อันนี้คือเป็นเรื่องที่อยากระบาย <laughs> อยากจะระบายในช่องนี้ช่องตัวเองเนี่ยคือแบบนานๆที่จะรู้สึกแบบนี้ที่จะแบบอะไรแบบนี้ ก็โอเค ปี 2517 เจอตั้งแต่ต้นปีถือว่าเราได้ฝึกจิตเราให้แข็งแกร่งมากขึ้นในการที่จะเจอคนแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่า ถ้าเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเราจะต้อง ไป คือด้วยความที่เราอ่ะเป็นทั้งผู้เช่าแล้วเราก็เป็นเจ้าของบ้านเช่าเราก็เข้าใจไงคือคนมาอยู่เราอ่ะเราไม่เคยเคี่ยวขนาดนี้ไงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาก็น่าจะแบบคุยได้ไหมอารมณ์อร่วยกับเราได้ไหมคุยกันได้ไหมอะไรเงี้ยนิดนิดหน่อยหน่อย400-500คือแบบคุณจะต้องเอาแบบ เราแบบ คือแบบ <laughs> นั่นแหละ ใครเคยเจอแบบนี้บ้างคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ